ครับสวัสดีครับ พบกับผมพีทนะครับ จากร้านพุทธรัตน์ไทยไทม์นะครับ เจ้าเก่านะฮะ ทีนี้ วันนี้ผมเอานาฬิกา Naviforce ของเราเนี่ย อันนี้เป็นเป็นนาฬิกาที่ผมใช้เองนะฮะ ประมาณ สอง ปีละ วันนี้จะมาเปลี่ยนถ่าน เพราะว่าถ่านมันหมด ตัวถ่านดิจิตอลนะครับ ยังดีอยู่ สังเกตยังเปิดไฟได้อยู่ แต่ว่าตัว ตัวเข็มหยุดเดินแล้วครับ หยุดเดินละ เพราะว่ามันใช้ถ่านสองก้อนนะฮะ ถ่านถ่านอนาล็อก หมดละ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนถ่านอนาล็อกนะครับ นี้ผมให้ให้ดูตัวเรือนก่อนอ่ะ มีลูกค้านะครับ พี่ๆถามมาว่า เอ่อตัวใช้ไปแล้วจะเป็นสนิมไหมนะครับ ตัวเรือนสายต่างๆนะครับ เนี่ยครับ อันเนี้ยสภาพตัวนี้ยังไม่ได้เช็ดนะฮะ ไม่มีไม่มีสนิมนะครับ เพราะว่าสแตนเลสมันเกรดดีครับ ไม่มีสนิมเลย ตามบานพับอะไรก็ ใสใสใสอยู่นะครับ อันนี้ผมใช้มาสองปี ก็สลับสลับใส่กับอีกเรือนสีเขียวสีดำนะฮะ ใส่อยู่สองสามเรือน เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแกะสายออกก่อนนะครับ นะครับ เอาสายออกก่อน ถึงจะเปิด เครื่องเอา เปลี่ยนถ่านได้นะครับ โอเคครับเรางัดฝาออกละ แล้วเดี๋ยวเรา จะมาไขเอาไขควงเล็กไขนะฮะ เครื่องมันจะเป็นสองระบบ ข้างบนเนี่ยเปิดออกมาเราจะเจอ ไอตัวเครื่องดิจิตอลก่อนนะฮะ อันนี้ไม่ได้ใหญ่ไป ต้องอันเล็ก เนี่ยตัวนี้ตัวเล็ก ไขควงเอาไขควงไขแว่นตาครับไขออกมา ไขควงชุดเล็กๆตามร้านแบบยี่สิบบาทไดโซอะไรก็มีครับ ถ้าไดโซไดโซมันก็จะหกสิบบาทเนาะตามพวกร้านยี่สิบบาทก็มี เออดีมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ครับมิสเตอร์ ดี ไอ วาย ตอนนี้มีทุกอย่างเลย หาซื้อได้ครับ อันนี้เป็นเครื่องดิจิตอลนะฮะ เนี่ยอันนี้ก้อนเล็กนี้ที่เราจะเปลี่ยนที่ที่มันหมด ตัวนี้จะเป็นเครื่องเอ่อ Seiko Epson ตัวนี้นะ Seiko Epson ของเครื่องญี่ปุ่นที่ผมบอก โอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่าน เปลี่ยนแล้วฮะเป็นไซส์หกสองหกนะ นี้เราก็มาดูก่อนว่าเดินหรือยัง โอเค เดินแล้วนะฮะ ใช้ได้ละ แล้วเดี๋ยวมาประกอบ เข้ากัน มันจะมีแผ่นเนี้ยไว้ดันถ่านให้แน่นอย่าลืมประกอบกลับเข้าไปนะแผ่นพลาสติกเล็กๆเนี่ย โอเคเดินเดินปกติ นี้ก็มาประกอบเข้าที่ ดูไอตัว ตัวดันปุ่มให้ตรงให้ใช้งานได้นะครับทุกตัวมันจะมีตัวดันปุ่มตรงนี้เหล็กเนี่ยบางทีถ้าดันไม่ตรงขยื่นตำแหน่งไม่ตรงไฟไม่ติดก็มี โอเค ตอนใส่กลับ ตอนใส่กลับเนี่ยดูขันขันองศาให้ตรงนะ ขันองศาให้ตรง แล้วก็ขันขันน็อตให้แน่นพอดีไม่ไม่ต้องแน่นจนเกินไปนะฮะเผื่อข้างหน้าไว้แกะเปลี่ยนถ่านอีก เอาเอาพอแน่นพอดีพอดี คือถ้ามันถ้ามันสุดอะรู้สึกว่าเออสุดละไม่ต้องฝืนละก็พอครับ นี่ถ่านดิจิตอลมันจะเป็นทรงนี้เดี๋ยวนี้ก็มีขายที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ก็มีนะครับไซส์สองศูนย์สองห้านะครับตัวนี้ยังไม่หมดเราก็จะใช้ถ่านเก่าต่อไป